สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้มีสาระนิดนึงนะครับ เราจะมาเก็บเชือกกันนะครับ ซึ่งตอนนี้อยู่หน้างานทุ่งนานะครับ ไม่มีที่เก็บเชือกนะครับ ก็เลยไปตัดไม้มาสองท่อนนะครับ ให้เป็นขนาดเท่าๆกันนะครับ อย่างแรกเราก็มาทำกากบาทก่อนนะครับ ซึ่งเอาเชือกพันให้เป็นลักษณะกากบาทก่อนนะครับ ตามรูปที่เห็นเลยนะครับ ซึ่งดูจากหน้าตาแล้วน่าจะตั้งใจมุ่งมั่นมากครับ นะครับ เราก็ทำการไขว้นะครับ เพื่อให้มันเป็นแนวทะแยง ให้มันสมดุลกันนะครับ จากนั้นเราก็ใช้วิธีรัดคอไก่นะครับ เพื่อที่จะให้มันไม่ให้มันโยกนะครับ วิชาพวกนี้ก็ได้มาจากวิชาลูกเสือที่ครูบาอาจารย์สอนมานะครับ ให้มันแน่นๆนิดนึงครับ นะครับ รัดคอไก่สัก สองสาม รอบ จากนั้นเราก็สามารถเก็บเชือกนะครับ ทำเป็นกากบาทอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ พอมันจะโตๆหน่อยนะครับ ก็สลับด้านกันไปเรื่อยๆอย่างนี้ครับ อ่า เนี่ยครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ วิธีการเก็บเชือกง่ายๆนะครับ เวลาเราอยู่หน้างานนะครับ ทำคนเดียวได้นะครับ นะครับ ก็เก็บอย่างนี้จนเสร็จนะครับ ก็เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ